งามล้ำสะอางอัปสร เทพประทานพรมงคลขลัง เสริมชีวิตเสริมพลัง สร้างสรรค์เศรษฐกิจไทย
เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ
ครับผม
กรณีเครื่องบินตกหลุมอากาศซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ น่ากลัวมาก ไข้หวัดใหญ่นะครับ จริงๆ น่ากลัวมาก เพราะว่าผมเนี่ยเคยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้ว แล้วก็มันจะมาช่วงนี้คือ
อ๋อ ใช
ผมเป็นคนไม่เคยฉีดวัคซีนเลย
่
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกไข้หวัดใหญ่แต่ว่า
สุดท้ายก็เป็น
สุดท้ายเป็นและอาการหนักมาก แล้วก็ต้องพักเป็นแบบหลายสัปดาห์
อา
วันนี้จะมาดูกันว่าฤดูฝนที่จะมาเป็นฤดูกาลใหม่ มีลักษณะอากาศในแต่ละช่วงเวลาอย่างไร
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมปออนบและดรปอวิรินทิรานาทองบอจรัสในรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับที่สำคัญครับ โชว์แล้วได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการเราแบบนี้เล
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะ
ย ใช่ครับ
กรอบเงินสำหรับสุดปังพลังฮอต กรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
อืมใช่ครับ
และโชว์ของเราในวันนี้บอกเลยนะคะท่านผู้ชมจะต้อง รู้สึกว่าตระการตา เพราะว่าอลังการไปด้วยเหล่าบรรดานางอัปสรหรือว่านางฟ้ามาร่ายรำให้เราได้ชมกันค่ะ
จริง ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม แล้วไม่ใช่นางฟ้าธรรมดานะครับเป็นนางฟ้าที่ออกมาจากภาพจำหลักของอาณาจักรขอมโบราณของจังหวัดบุรีรัมย์เลย
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะและจะมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้อย่างไรต้องติดตามนะคะ
อืม
และคนตัดสินพร้อมอยู่แล้ว ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ครับ
รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พิธีกรทั้งสองท่านพูดออกมาสักขนาดนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากเห็นเหล่านางฟ้าแล้วล่ะ จัดมาเลยครับ พร้อมตัดสินแล้ว
นี่อาจารย์พร้อมแล้วนะครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมก็น่าจะพร้อมเช่นกันนะครับ เราไปชมโชว์ชุดนี้กับโชว์ที่มีชื่อว่า ระบำเทวอัปสรนครปลายบัดกับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห
โอ้โห
สวยงามมาก
สวยงามมากครับผม
ๆเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ ขอต้อนรับน้องฟ้าใส น้องเฟิร์น น้องวัน น้องหนูนิ่ม น้องพริกไทย น้องฉุยฉาย น้องแก้ม น้องสแตม และน้องการ์ตูน จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โหสวยงามมาก
เขาเรียกว่าสมศักดิ์ศรีชาวบุรีรัมย์นะคะงดงามมาก
โอ้โห จริงๆครับผม
ๆเลย
งดงามแข็งแรงนะครับ แล้วก็แบบท่วงท่านี่แบบดูแบบเพลินมากเลย
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการร่ายรำที่มีท่ารำที่คมเฉียบขาดในลายเส้นของรูปร่าง
ครับผมแบบนี้ ใช่ครับ
คือสวยงามจริงๆ
ใช่
แล้วก็เครื่องประดับชุดด้วย
สวยงามจริง
ดอกบัวก็ยังงามเลยคุณคะ
ๆครับผมแบบนี้นะครับต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟเลยครับ
ประทับใจมาก เชิญเลยค่ะ
โอ้โห สวยงามมาก ๆ นะครับ ฟินจริง ๆ ครับ ขอให้คำคมวรรคทองว่า งามล้ำสะอางอับสร เทพประทานพรมงคลขลัง เสริมชีวิตเสริมพลัง สร้างสรรค์เศรษฐกิจไทย
เย้
สุดยอดเลยค่ะ ประทับใจกับคำคมวรรคทองของอาจารย์นะคะช่วงหน้าเราจะมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาลุ้นกันว่าน้องๆจะได้รับสุดปัง
ครับผม อืม
หรือว่าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
ถูกต้องครับผมพักสักครู่เดียวเจอกันกับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งมีตัวแทนก็คือน้องฟ้าใส น้องหนูนิ่ม แล้วก็น้องเฟิร์น เดี๋ยวตอนท้ายก็จะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง น้องๆมากับคุณครูที่น่ารักมากๆค่ะ ก็คือคุณครูผู้ฝึกสอนและควบคุมการแสดง คุณครูชาตรีทุมมาไวและคุณครูจักรพันธ์เพ่งประโคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชุดการแสดงชุดนี้เนี่ยนะคะถือว่าได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันนาฏศิลป์สร้างสรรค์มาแล้ว
คุณครูครับ โอ้โห
เรียกว่าเป็นการชนะระดับมัธยมปลาย
ใช่ครับ
งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ด้วย
ใช่ครับ
ดังนั้นวันนี้จะมาคว้าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการหรือไม่ ต้องมาดูที่การกลั่นข้อมูลแล้วค่ะ
ถูกต้องครับผมอยากถามก่อนเลยว่าทำไมเราถึงเลือกชุดการแสดงจากแบบนครปลายบัตรเนี่ยมาทำเป็นโชว์ของเราในวันนี้ครับคุณครู
ครับก่อนอื่นเลยครับก็คือชุดการแสดงของเรานะครับก็เป็นนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์นะครับ
อืม
เราอ่า คัดกรองมาเพื่อที่จะคิดประดิษฐ์ท่ารำขึ้นมาใหม่นะครับผม
ครับ
โดยจะมีองค์ประกอบ สาม องค์ประกอบด้วยกันคือในเรื่องของเครื่องประดับที่สวยงามครับแล้วก็ส่วนของท่ารำนะครับเราจะแกะภาพรำภาพท่ารำแบบจำหลักออกมาและเป็นการประดิษฐ์คิดขึ้นมาใหม่ครับ
อืมใช่ ครับ อืม อืม
สำหรับดนตรีนะครับดนตรีเราก็จะทำขึ้นมาใหม่เหมือนกันเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการแสดง
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็คือดนตรีก็ทำขึ้นใหม่ด้วย
โดยใช่ครับ โดยที่เราจะเอาทำนองเพลงที่เป็นของบุรีรัมย์อยู่แล้วมาขยายความขึ้นมาครับผม
อ่าแล้วก็ถือว่าเป็นการมารายการครั้งแรกของทางโรงเรียน
อ๋อ
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ
โอ้แต่สวยงามจริง
อาจารย์พูดถึงเครื่องแต่งกายขอชมอีกหนึ่งรอบเลยค่ะจะได้บรรยายนะคะเชิญเลยค่ะ
ๆนี่เลยนะครับเครื่องแต่งกายนะครับ มีแนวคิดในการออกแบบยังไงบ้างครับคุณครูครับ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้เขาจะมีเป็นตัวเอกของเรื่องด้วย
ใช่ครับผม
นี่
ใช่ไหมคะ นางอัปสรนะคะบรรยายเลยค่ะ
ครับสำหรับเครื่องแต่งกายในการออกแบบเครื่องแต่งกายนะครับเราจะออกแบบให้เหมาะสมกับผู้แสดงและเพลงที่เราเลือกมานะครับโดยเฉพาะของเครื่องแต่งกายของตัวเอก
อืม ครับ
ตัวเอกเดินขึ้นหน้าหน่อยค่ะอ่า
นะครับ ตัวเอก นะครับ จากศีรษะหรือหัวอัปสราหรือของหัวตัวเอกของเรานะครับเราจะออกแบบให้เหมือนปราสาทเขาปลายบัตรจนยอดนะครับผม
ครับ อ๋ออา ๆเป็นรูปทรงปราสาทนะครับ
นะครับและอีกอย่างคือเครื่องประดับเราจะใช้เครื่องทองนะครับผม
อืม
และเราจะใช้ผ้าถุงเป็นผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ของบุรีรัมย์อยู่แล้วครับผมส่วนของตัวรองนะ
อืม
อืม
ครับเรามาจากอำเภอนางรองนะครับผมเราเลือกที่จะใช้ผ้าอรพิมพระพิมโกเมนที่เป็นผ้าประจำอำเภอของเรานั่นเองครับ
ผ้าอะไรนะคะอาจารย์
โอ้โฮ
อรพิมพระพิมโกเมนครับผม
โอ้ผ้าผ้าอรพิมผ้าพิมพ์โกเมนขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อรพิมทับทิมกลม โอ้โฮสวยงามมากจริง ๆ นะครับผมคือมีเรื่องเล่าทั้งในแบบชุดด้วยนะครับ
สวยงามจริงๆนะคะ ขอบคุณน้องๆค่ะ
ขอบคุณน้อง ๆ ด้วยครับ
ค่ะ ตอนนี้มาฟังเสียงกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าเดินทางมาจากบุรีรัมย์มาทั้งคืนเลยนะคะเนี่ยนะคะ
<chuckles> นักแสดงของเรา
มาถึงรายการวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
อืม
แล้วก็การแสดงชุดนี้นะคะ พวกหนูก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณทางรายการที่ให้พวกหนูได้มาโชว์ศักยภาพในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่มาโชว์ให้พวกเราได้ชมกันเชิญค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะก็หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับพวกหนูทุกคนเลยค่ะ
นี่เป็นประสบการณ์พิเศษเก่งมากๆค่ะ
โอ้โฮแต่ทำได้ดีมากเลยนะครับผม
แล้วปิดท้ายหน่อยค่ะ
ค่ะก็หนูก็รู้สึกยินดีค่ะที่ได้นำวัฒนธรรมของอีสานใต้มาโชว์ที่นี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
นี่รำสวยมากจริง ๆนะครับผม
ปิดท้ายกันหน่อยนะคะ กับประเด็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ครับผม คิดว่าโชว์โชว์เนี้ยจะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ได้ยังไงบ้างครับคุณครู
ครับในด้านประเด็นของซอฟต์พาวเวอร์นะครับโชว์นี้เราได้รับอิทธิพลมาจากนะครับเทวสถานแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือเขาปลายบัดปราสาทปลายบัดที่อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่แรงเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้สร้างขึ้นมารวมไปถึงเพลงที่เราได้แต่งขึ้นมาใหม่
อืม อืม ครับ
การแสดงคือท่ารำที่จำหลักจากภาพนางอัปสรานะครับรวมไปถึงสุดท้ายเลยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการแต่งกาย
อืม
ก็คือผ้าซิ่นตีนแดงและผ้าอรพิมทับทิมโกเมนสิ่งเหล่านี้จะ
อืม ครับ
อ่า
เป็นการส่งเสริมให้ การท่องเที่ยวของบุรีรัมย์มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนด้วยเกี่ยว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับผม
กับผ้าทอมือนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
นั่นคือการกลั่นข้อมูลเพื่อที่จะให้กันจ๊อบได้ตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาละครับ ถึงเวลาที่อาจารย์ก๊อฟจะต้องตัดสินโชว์โชว์นี้นะครับ รวมถึงขยายคำคมวรรคทองที่ให้ไว้นะครับ งามล้ำสะอางอัปสร เทพประทานพร มงคลขลัง เสริมชีวิต เสริมพลัง สร้างสรรค์เศรษฐกิจไทยนะครับ ผมขอเชิญอาจารย์คอมเมนต์และตัดสินโชว์โชว์นี้ด้วยครับ
เชิญค่ะ
เวลาเราพูดถึงนางอัปสรหรือการแสดงเกี่ยวกับอัปสราหรืออัปสรนะครับเราจะนึกถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และหนึ่งในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและโดดเด่นมากจังหวัดหนึ่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือบุรีรัมย์ครับ เมื่อพูดถึงบุรีรัมย์เราจะนึกถึงปราสาทเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญคนมักจะไปถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกกับบานประตูที่ทะลุกันและสามารถเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามนอกจากนั้นยังเป็นเมืองกีฬากีฬาฟุตบอลกีฬาแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ระดับโลกแน่นอนครับว่าการมีเมืองท่องเที่ยวและการเป็นเมืองวัฒนธรรมที่สำคัญอยู่ในบุรีรัมย์นั้นทำให้บุรีรัมย์นั้นมีความโดดเด่นมาก การแสดงชุดนี้เป็นการแสดงของเหล่านางฟ้าอัปสราซึ่งเป็นการรำอวยพรรำที่แสดงถึงการแต่งกายของขอมการรำท่วงท่าศิลปะต่างๆซึ่งเป็นไทยและผสมผสานกับวัฒนธรรมขอมโบราณ ถือเป็นการแสดงที่ดีนะครับไม่ว่าเป็นท่วงท่าดนตรีถือว่าสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดได้อย่างงดงามไม่ว่าจะแสดงในสถานที่ที่เป็นโบราณสถานหรือสถานที่ทั่วไปนั้นแสดงถึงอัตลักษณ์ที่ชัดเจนของบุรีรัมย์พอเห็นโชว์ชุดนี้แล้วเนี่ยในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับเหมือนกับเป็นการเชิญชวนให้เรานักท่องเที่ยวเดินทางไปที่บุรีรัมย์ไปเยี่ยมชมสถานที่สวยงามต่างๆของจังหวัด และที่สำคัญเมื่อเราไปถึงแล้วโชว์ชุดนี้ก็เปรียบเสมือนกับการอำนวยอวยพร แขกผู้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดบุรีรัมย์ เพราะฉะนั้น มาตรฐานการแสดงที่คงเส้นคงวาแต่ผมขอเสริมเติมนิดนึงครับว่า ถ้าการแสดงชุดนี้ได้มีการใช้อุปกรณ์ใช้ prop ต่างๆเข้ามาเสริมและทำให้โดดเด่นและเห็นชัดเจนว่านี่คือการแสดงของเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์อย่างชัดเจนโชว์ชุดนี้จะสมบูรณ์ perfect อย่างมากแต่ถ้าดูภาพโดยรวมนะครับต้องถือว่าโชว์ชุดนี้เป็นโชว์ที่ดีชุดหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นผมขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะมาลุ้นด้วยกันนะคะเชิญน้องๆเลยค่ะ
อ่ามาร่วมรุ้นไปด้วยกันนะครับ จะได้สุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
ใช่แล้วนะคะ นี่คือความตั้งใจมาจากจังหวัดบุรีรัมย์กันเลยนะคะ กับการแสดงครั้งแรกในรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์
ตื่นเต้นแทนนะครับ ผมโชว์ที่สวยงามวันนี้นะครับ จะได้ รางวัลอะไรไปนะฮะ
ลุ้นกันค่ะ ลุ้น
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เย้
โอ้
ครับ
ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มอบให้กับทางโรงเรียนเลยนะคะ นี่คือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ใช่ครับผมช่วงหน้ายังอยู่กับเรานะครับยังมี News Update แล้วก็รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับ
และนี่คือความภาคภูมิใจของน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่กับระบำเทวะอัปสรนครปลายบัดทุกๆคนรับไปเลยค่ะซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับพักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ
ครับผม
กรณีเครื่องบินตกหลุมอากาศซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ น่ากลัวมาก
จากกรณีนี้นะคะที่สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้ลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ใช่
เนื่องจากว่าตกหลุมอากาศทำให้มีผู้เสียชีวิต
ครับ
สอง รายล่าสุดเลยค่ะ
อืม
นักวิชาการเปิดเผยว่าจากภาวะโลกเดือดที่เกิดขึ้น มีโอกาสที่จะทำให้เครื่องบินตกหลุมอากาศถี่ขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าสิบ นะคะ โดยดรสนธิคชวัฒน์นักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยก็ได้โพสต์ข้อความยืนยันข้อมูลนี้
ครับ
ส่วนทางที่สหรัฐอเมริกาเองนะคะก็มี
ใช่ครับผมก็มีการค้นพบนะครับว่าตั้งแต่ปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับมีเครื่องบินตกหลุมอากาศเพิ่มมากขึ้นอย่างเป็นนัยยะสำคัญนะครับซึ่งเกิดโดยตรงนะครับกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกบนพื้นโลกสู่บรรยากาศทำให้โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและหากไม่มีการดำเนินการใดๆในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยอุณหภูมิโลกจะสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสซึ่งเรียกว่าสภาวะโลกเดือดและอาจทำให้เกิดเครื่องบินตกหลุมอากาศแบบนี้มากขึ้นอีกถึงร้อยละสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ค่ะ
น่ากลัวมากๆนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลย
แล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับสภาวะโลกร้อนดังนั้นเราต้องมาตระหนักถึงตรงนี้แล้วว่าเราจะรักษาโลกของเราแล้วก็พัฒนาให้ให้โลกของเราดีขึ้นได้อย่างไรให้ทันกับระยะเวลาในช่วงนี้และไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เราก็ต้องมารวมพลังรักโลกด้วยกัน วันนี้มีพี่แซคด้วยช่วงท้ายรายการนะคะช่วง
ใช่ครับผม
ซุปตารักโลกสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยพี่แซคก็จะมีเรื่องราวของลมฟ้าอากาศมาฝากนะคะ เดี๋ยวรอติดตามเจอพี่แซค
ใช่ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆน้องปอเคยมีมีประสบการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ในเรื่องของการอ่าบนเครื่องบินที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเป็นความเป็นความตายเลยครับแล้วเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวมากแล้วก็ไม่อยากให้เกิด่เหตุการณ์แบบนี้กับใครอีกนะครับ
นั่งบนเครื่องบิน ค่ะ ใช ค่ะ นั่นคือ News Update ของเรานะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่จะไปดูแลสุขภาพกันแล้ว
ใช่ครับ ใช่
วัคซีนไข้หวัดใหญ่ เจ็ด กลุ่มเสี่ยง มีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมาฉีดป้องกันด่วนเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี
กับช่วงนี้เลยครับรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศากับคุณปูพัชรินพรหน้าท้องบอจรัสสวัสดีค่
สามร้อยหกสิบองศานะครับผม
สวัสดี
สวัสดีพี่
ะ
ค่ะ
ปูครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่นะขอกล้องนะคะตัดไปที่คุณปออนบหน่อยค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องของ
ทำไม
คือ
ให้เขา
คะ
เป็นเรื่องของ
ประกาศหัวข้อข่าวหน่อยค่ะ
ไข้หวัดใหญ่นะครับ จริงๆน่ากลัวมาก เพราะว่าผมเนี่ยเคยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้ว แล้วก็มันจะมาช่วงนี้คือ
อ๋อ ใช
ผมเป็นคนไม่เคยฉีดวัคซีนเลย
่
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกไข้หวัดใหญ่แต่ว่า
สุดท้ายก็เป็น
สุดท้ายเป็นและอาการหนักมาก แล้วก็ต้องพักเป็นแบบหลายสัปดาห์เลย
อา เพราะฉะนั้นแล้วต้องฉีดด่วนเลยนะคะ เจ็ด กลุ่มเสี่ยงที่ว่านี้นะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วค่ะ ใน ในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาตั้งแต่ หนึ่ง มกราถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ กรมควบคุมโรคบอกว่ามีคนที่ติดไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กว่าราย และมีผู้เสียชีวิตห้า
อืม
รายด้วยนะคะ
โอ้โ
ถ้าพูดถึง
ค่ะ
ฮ
แล้วนี่คือตัวเลขที่ ที่ ที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องช่วยกันเร่งมากขึ้นในการที่จะฉีดนะคะ เพราะว่าคาดว่าในมิถุนายนนี้จะเริ่มพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็จะเพิ่มมากสูงสุดก็คือในช่วงสิงหาถึงพฤศจิกายน
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะ เราต้องฉีดกันนะตอนนี้เลยถ้าเป็นไปได้
คือต้องรณรงค์แล้วค่ะ
ใช่ค่ะยื่นฉีดวัคซีนตรงนี้นะคะ ยื่นสิทธิ์กันได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย สปสช กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเขามีตั้ง สี่จุดห้า ล้านโดส ตอนนี้ตั้งแต่วันที่
อืม
หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยก็คือว่ามีการฉีดไปแล้วค่อนข้างเยอะแหละ แต่ใครที่ไม่ได้ฉีดเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะคะ เป็นล้านล้าน
ครับ
โดสเลยนะคะ สี่ ล้านกว่าโดส ซึ่งเป็นวัคซีนนะคะที่ได้รับคำแนะนำจากที่ขององค์การอนามัยโลก ก็คือเป็นวัคซีนสำหรับซีกโลกใต้เลยนะคะที่จะป้องกัน
อืม ครับ
สาม สายพันธุ์ได้เลยนะคะ รับรองได้ว่าจะป้องกันได้อย่างดี
อืม
เจ็ด กลุ่มเสี่ยงมีใครบ้างนะคะ ก็คือเด็กที่อายุ หก เดือนขึ้นไปถึง สอง ปี ซึ่งเป็นกลุ่มที่พบเยอะที่สุดด้วย
ครับ
ค่ะ
ต่อมาก็เป็นหญิงตั้งครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไป จริงๆแล้วหญิงตั้งครรภ์นี้สามารถฉีดได้ทั้งปีฟรีอ่าฟรีเลยนะคะ
ฉีดได้ด้วยเนาะ ครับ
ต่อมาค่ะ กลุ่มเสี่ยงอันที่สามก็คือโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้พิการทางสมองหรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
รวมทั้งผู้ที่เป็นโรคอ้วน น้ำหนักร้อยกิโลขึ้นไป ผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้ที่เป็นโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่ม ก็อย่างเช่นโรคปอดอุดตันเรื้อรัง หืด หัวใจหลอดเลือดสมอง ไตวาย
อืม
แล้วก็ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในช่วงของเคมีบำบัด และก็เบาหวานด้วยนะคะก็ต้องเช็คสิทธิ์กันนะคะ
ค่ะ
สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ถ้าไม่รู้จะทำยังไงใช่ค่ะ
ย้ำอีกครั้ง ย้ำอีกครั้ง หนึ่งสามสามศูนย์ ขอบคุณนะคะคุณปูขาสำหรับข้อมูลดีๆนะ
หนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ
ใช่ครับผม
คะ
ขอบคุณมาก แล้วก็ช่วงนี้เราไปรู้เรื่องราวของสภาพอากาศกับพี่แซคกับช่วง
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลก
รักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลก กับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ วันนี้จะมาดูกันว่าฤดูฝนที่จะมาเป็นฤดูกาลใหม่ มีลักษณะอากาศในแต่ละช่วงเวลาอย่างไร แม้ฤดูฝนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มต้นช้ากว่าปกติ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่โดยรวมก็คาดว่าผลงานของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และการที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านไทยเป็นระยะจะทำให้ฝนทั้งฤดูใกล้เคียงค่าปกติ และก็พอๆกับปีที่แล้ว ทว่าช่วงแรกฝนอาจจะไม่ฉ่ำใจนัก โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ถึงกลางเดือนกรกฎาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านที่จีนตอนใต้ และลมมรสุมก็อ่อนลงด้วย ผลคือฝนทิ้งช่วงจะเกิดได้ในไทยตอนบน ทำให้ท่านจะขาดน้ำ แม้จะอยู่ในช่วงฤดูฝนแล้วก็ตาม แบบนี้ระวังใครจะเพาะปลูกช่วงต้นฤดู อาจต้องรอดูว่าฝนจริงจะเพียงพอแก่การเกษตรของท่านหรือไม่ถ้าประเมินแล้วไม่พอ แนะให้รอสิงหาคมจะดีกว่า เพราะช่วงหลังฤดูฝน มีแนวโน้มที่ฝนจะมากกว่าปกติถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องระวัง เพราะน้ำอาจจะมากจนท่วม ทำผลผลิตได้รับความเสียหาย ต้องวางแผนรับมือไว้ด้วย สำหรับเดือนตุลาคม ภาคเหนืออีสานจะมีฝนลดลงก่อน และอากาศเย็นลง ส่วนภาคกลางภาคตะวันออก จะยังมีฝนตกหนักหนาแน่น แล้วปลายเดือน ฤดูฝนก็จะจบลง แต่ทางใต้จะยังคงมีฝนตกชุกต่อไปจนถึงปลายปี โดยเฉพาะในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับตัวรับมือกับอากาศในฤดูฝนปีนี้ได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับ และ นี่คือ สามร้อยหกสิบองศาซุปตาหลักโลก สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซคด้วยนะครับผมที่มาอัปเดตเรื่องราวของสภาพอากาศให้ฟังกันนะครับ
ขอบคุณพี่แซคค่ะ ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งวันนี้ทุกคนเก่งมาก ๆได้ไปเลยนะคะซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
สุดยอดเลยนะครับผม ใช่ครับผมแล้วก็
แล้วเราก็รอโชว์ดี ๆ จากท่านผู้ชมมาโชว์ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับผมทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีนะครับ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบครับผม
สามสิบ
วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีครับ
สามร้อยหกสิบองศานิวส์ สวัสดีค่ะ